ให้ให้ผมรออีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม ให้ผมรอใช่ไหม ให้รอใช่ไหมสั่งแล้วค่ะมีเก็บปลายทางทุกคน มีเก็บปลายทาง อะ ข้าวประมาณสามสี่เดือนเป็นข้าวใหม่ครับนอนไปนิดหน่อยแล้วครับ นะครับสั่งแล้ว สั่งแล้วสั่งเพิ่ม สามร้อยสี่สิบห้าตอนนี้ นะสั่งแล้วค่ะ โอเคมาสั่งรอบสองรอบแล้วค่ะขอบคุณมากผมจะได้รู้ว่าคนรออยู่เยอะไหมเพราะคนอยู่ในตะกร้าอีกเก้าร้อยกว่าคนน่ะเป็นพันน่ะตอนนี้คนอยู่ในตะกร้าน่ะผมจะเอาของลงเอาตะกร้าลงราคาขึ้นเลยเนี่ย จริง เจ้าของลงราคาขึ้นเลยเนี่ย ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับถุงละสิบห้ากิโลครับ ราคานี้ไม่มีที่ไหนมีเฉพาะนั่งผมนั่งขายอยู่ตอนนี้เวลานี้เท่านั้นเจ้าของขายเอง นะครับเจ้าของขายเองเวลานี้ตอนนี้เท่านั้น นะครับสั่งทุเรียนทอดขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะเอาตะกร้าลงแล้วนะเนี่ยจะทันไหมเนี่ยทุกคน ทันไหมเนี่ย จะลงแล้วเนี่ย เอาเร็ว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  เก็บปลายทางมีครับมีครับมีเก็บปลายทางโอ้ยเอาไงเนี่ยผม <laughs> จริงๆเนี่ยเลยเวลาแล้วด้วยผมต้องเอาตะกร้าลงแล้วแหละจริงๆเดี๋ยวผมโทรถามเมยก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวว่าคนคาตะกร้าเยอะไหมยังสั่งอยู่เรื่อยๆไหมจะได้ทิ้งเวลาให้กดก่อน หรือว่าไม่ เอาไงดี อีกนิดหรือว่าเอาไงทุกคนให้เวลากดอีกนิดหรือว่าเอาเลย หนู เป็นไงลูกหลังบ้านตอนนี้คนยังรอยังกดกันเยอะอยู่ไหม เอาเหรอ โอ้โห แน่นเลยอ่ะ เอาไงอ่ะให้อีกขออีกเท่าไหร่อีกห้านาทีใช่ไหม อ่ะโอเคโอเคจ้ะ อ่ะอีกห้านาทีสุดท้ายนะทุกคนห้านาทีสุดท้ายพอน้องบอกว่ามันไหลเข้ามาเยอะแล้วอ่ะตอนเนี้ย นะครับ นะไหลมาเยอะแล้วจะสองพันจะสองพันบ้านแล้วทุกคนแล้วบางคนสั่งสองกระสอบสามกระสอบนะครับข้าวนุ่มมากนะเคยสั่งไปสามถุงค่ะยืนยันขอบคุณมากครับใครได้ของไปแล้วผมฝากรีวิวด้วย นะครับสั่งแล้วครับขอบคุณมากอ่ะทุกคนมีเวลาห้านาทีสุดท้ายนะเพราะ เอฟ ซี ขอต่อเวลาห้านาทีจะก็ให้จะขอกดข้าวก่อนนะ กดเลยครับตอนนี้เน้นกดทุกคนเน้นกดกดเลยข้าว สิบห้ากิโลเหลือสามร้อยสี่สิบห้าบาทจากห้าร้อยห้าบาทโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วทุกคน กดเลยครับตอนนี้กดรัวๆกดแน่นๆกดไปเลย แน่นๆครับสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะบางคนได้ส่งฟรีบางคนมีปลายทางเฮ้ยโทษปลายทางมีทุกคน บางคนได้ส่งฟรีแค่นั้นกดเลยครับทุกคนกดเลยข้าวขายไปหลายล้านแล้วนะ ตัวเนี้ย ใครที่ดูผมอยู่เจ้าของมานั่งขายเอง ข้างนอกไม่ได้ไลฟ์ก็ขายได้อยู่แล้วนะครับผมจะบอกให้แต่อันเนี้ยอยากให้ เอฟ ซี ที่รักผม support ผมเพราะทุกคนต้องกินข้าว นะครับทุกคนต้องกินข้าว นะ ใครที่กินข้าวกดตุนได้ตุนตุนได้ตุนนะครับ กดเลยครับรีบรีบกดเลยแหละเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องลุกแล้วนะครับเหลือเวลาอีกสี่นาทีสี่นาทีสุดท้ายนะครับสี่นาทีสุดท้ายสั่งแล้วครับขอบคุณมากนะสี่นาทีสุดท้ายกดได้กดนะครับกดได้กดสี่นาทีสุดท้าย โอ้ยต้องเชียร์อะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกดได้กดเลยจ้ะ ฮะ เพราะดูแบบโอ้โหทุกคนกดกันไปเยอะแล้วอะข้าวมัน จะสองพันแล้วครับทุกคนจะสองพัน สองพันบ้านจะสองพันบ้านแล้ว ผมนั่งของผมเองเนี่ยแป๊บเดียวเห็นปะ แล้วราคานี้ไม่มีที่ไหนคนที่ได้ไปผมฝากทุกคนกลับมารีวิวให้ผมด้วย นะครับอยากจะ support เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี ได้ข้าวอร่อยข้าวนุ่มนะข้าวมีคุณภาพ ไปกิน แค่นั้นเลยนะครับอยาก อยาก support เอฟ ซี บ้าง <laughs> เพราะปกติผมจะหาเวลามานั่งคุยเล่นแบบนี้แล้วก็ทำราคาแบบนี้ให้ นะครับอ่าเมื่อกี้บางคนบอกว่าอ่าหุงปกตินะแล้วก็ไม่ต้องอ่าถ้าจะเอาแบบกำลังเป็นเม็ดอร่อยก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ นะครับข้าวนุ่มจริงข้าวนุ่มทุกคนข้าวนุ่ม ผมบอกเลยทุกคนไปดูรีวิวได้ นะข้าวราคานี้ท่านหาที่ไหนไม่ได้ผมไม่เคยขายราคานี้ข้างนอกนอกจากคนที่ดูผม สามร้อยสิบห้าในเวลานี้นะ แม่สั่งไปแล้วค่ะสามถุงอู้ขอบคุณครับ นะ นะครับขอบคุณมากคุณคุณแม่วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับนะเป็นข้าวสามสี่เดือนข้าวใหม่ทุกคนข้าวใหม่ไม่ข้าวเก่าไม่ข้าวเลยปีอย่างนั้น ข้าวใหม่ถุงสิบห้ากิโลถุงอย่างเงี้ยอ่ะผมเหลือเวลาให้กดอีกสามนาทีใครดูอยู่สามนาทีรีบกดนะครับกดเลยนะไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะตอนนี้สามนาทีทุกคน สามนาทีท่านไม่กดตอนนี้พลาด ย้อนเวลาไม่ได้กลับไปถุงห้าร้อยห้าบาทข้าวหอมมะลิคัดพิเศษตาจอมพลังนะครับข้าวหอมมะลิคัดพิเศษตาจอมพลังนะครับใครที่ดูผมอยู่กดเลยครับข้าวหอมมะลิคัดพิเศษตาจอมพลังนะ จากห้าร้อยห้าบาทเหลือสามร้อยสี่สิบห้าบาทเหลือเวลากดอีกสองนาทีสองนาทีนี้ต้องจริงๆแล้วนะ เอฟ ซี หลายท่านผมตามใจ เอฟ ซี เลยเขาบอกว่าขอต่อเวลาขอต่อเวลา ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีให้ท่านกดท่านไม่กดจบ ไม่กดเอาตะกร้าลงอีกสองนาทีเท่านั้นเพราะทีมงานผมรออยู่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมต้องพุ่งเข้าไปที่ชายแดนแล้ว นะครับ ใครที่ดูผมอยู่ตอนนี้กดครับเหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นสองนาทีสุดท้าย สองนาที โอ้โหตื่นเต้นแทนเลยอะสองนาทีทันไหมเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเอ้ามาหนึ่งนาทีสุดท้ายทันไหมครับมาใครกดได้ทันกดรีบกดรีบกดหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับการกดข้าววันนี้นะครับแล้วท่านกดติดตามไว้เลยนะครับวันนี้ไม่ทันเดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้นะกดไว้เลยครับ สั่งแล้วนะครับจากห้าร้อยห้าบาทเหลือสามร้อยสี่สิบห้าเจ้าของมานั่งขายเองถุงสิบห้ากิโลทุกคนต้องกินข้าว ผมใช้คำนี้ครับทุกคนต้องกินข้าวนะอาจจะมีค่าส่งเล็กน้อยแต่คุ้มครับเวลาเราออกไปซื้อเองก็เกินแล้วครับนะครับนะค่าเดินทางก็เกินแล้วแล้วส่งผมบอกให้คำว่าส่งเร็วส่งติดจรวดแล้วรอดูครับเร็วมากนะส่งแบบว่าสั่งนี้บางคนได้เย็นนี้ก็มีนะบางคนนะผมใช้คำนี้ สั่งไม่ได้ส่งฟรีแต่ยัง support ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนที่รักผมเหลือเวลาให้กดอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นหนึ่งนาทีสุดท้าย ใครที่ดูผมอยู่กดทันรีบกดหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้าย <laughs> สั่งแล้วค่ะสั่งแล้วไหนใครสั่งแล้วรายงานตัวใครสั่งแล้วรายงานตัวพิมพ์มาบอกเพื่อนๆหน่อยให้เพื่อนๆที่กำลังสั่งหรือคนที่ยังไม่ได้สั่งดูหน่อยซิว่าใครสั่งแล้วบ้าง ใครสั่งแล้วบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยสั่งแล้วอย่าลืมกลับมารีวิวด้วย นะครับสั่งแล้วสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วสั่งแล้วนี่เห็นไหมทุกคนดูครับใครสั่งแล้วพิมพ์มาบอกหน่อย ผมบอกให้ เอฟ ซี เราคือ เอฟ ซี ของจริงเป็นแม่บ้านก็รู้จริงนะดูแลบ้านก็รู้จริงนะเนี่ยเอาให้เด็กๆครอบครัวกินเขารู้จริงถ้าของไม่คุ้มไม่มีใครสั่งหรอกครับถ้าของเอาไปกินแล้วมันไม่อร่อยไม่มีใครกลับมาสั่งซ้ำครับแต่บางคนสั่งหกกระสอบแล้วแปดกระสอบแล้ว ทุกคนลองดูครับนะเอากดครับ หรือระหว่างนี้จะไปลองดูรีวิวก่อน ก็ได้นะครับนะกดเลยครับกดเลยกดเลย นะข้าว สามสี่ เดือนครับ ข้าว สามสี่ เดือนอยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวนะ อ่าโอเค อ่าทุกคนกดได้เลยนะครับ อ่าทุกคนมามา มา สามร้อยสี่สิบห้าสั่งแล้วนะสั่งแล้วนะครับ โอเค โอเคถือว่ามันจะต้องเอาลงแล้ว <laughs> ถึงต้องเอาลงแล้วล่ะทุกคนจ๋า ต้องแล้วจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มูฟไปทำอย่างอื่นใช่ไหม โอ้โหแล้วคนอยู่ในตะกร้าเป็นพันคนน่ะทุกคนจ๋า ยังไงอ่ะ โอ้ทันไหมเนี่ย ถ้าคุณจินบอกข้าวทานอร่อยค่ะนุ่ม แล้วทุกคนดูรีวิวดิคนมารีวิวให้ผมเยอะมาก นะครับมารีวิวเยอะมากขอบคุณจริงๆนะได้รับข้าวเม็ดแพ็คดีมากเม็ดสวยข้าวสะอาดลองหุงแล้วหอมฟุ้งไปทั้งบ้านข้าวนุ่มนวลถูกใจคนในครอบครัวมากทานกับอะไรก็อร่อยก็อร่อย ใครกำลังลังเลอยู่แนะนำเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณมาก นะครับ นะข้าวหุงขึ้นหม้อต้องใส่น้ำน้อยนิดนึงนะจะได้ข้าวหอม อ่าสวยเม็ดข้าวไม่แตกหักถ้าหมดจะซื้อซ้ำแน่นอน ปริมาณคุ้มมากค่ะ อ่าฟรีจะส่งด้วยนะจะส่งไว ข้าวสะอาดนะไม่มีสิ่งสกปรกเจือปนนะเมล็ดข้าวสวยหุงแล้วนุ่มขึ้นหม้ออันนี้ผมไปนั่งอ่านรีวิวนะผมไปนั่งอ่านรีวิวใช่ ผมบอกเลยข้าว มีมาตรฐานครับไม่ใช่ข้าวแบบว่าแม่งมีของอะไรไปปะปนสกปรกไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนกดเลยคุ้มผมบอกเลยมันคุ้มนะคุณแคทราศีสิงห์บอกว่าสั่งรอบสามแล้วค่ะ ถ้าของมันไม่ผ่านเขาไม่สั่งหรอกครับอ่าเห็นไหม เอฟ ซี ผมเนี่ยฉลาดเลือกอยู่แล้วเลือกกินปุ๊บอร่อยนุ่มของ work กลับมาสั่งใหม่แล้วเจ้าของขายเองวันนี้ท่านได้ราคาที่โคตรพิเศษอ่ะโอเค อย่างนี้มีปลายทางครับแต่มันไม่ทันแล้วล่ะ มันไม่ทันแล้วล่ะใครกดเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไม่ทันแล้วล่ะถุงสิบห้ากิโลครับอ่ะโอเค เอฟ ซี ทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกคนที่รักกันขอบคุณที่ support ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ นะ นี่เห็นไหมปกติกินข้าวเกรดแพงที่สุดพอกินข้าวคุณกันอร่อยคุ้มค่ามากค่ะขอบคุณมากครับ ปกติถุงเนี้ยก็ห้าร้อยห้าบาทครับสิบห้ากิโล ข้าวเนี่ยเป็นข้าวเกรดดีเลยครับห้าร้อยห้าบาทแต่ ผมให้ เอฟ ซี ที่ดูผมอยู่ตอนนี้สามร้อยสี่สิบห้า อร่อยจริงซื้อมาแล้วขอบคุณครับคุณหวังขอบคุณครับน่ารักมาก นะอ่ะโอเคพร้อมยังพร้อมยังประหยัดได้มากเลยค่ะถูกทุกคนมันคุ้มทุกคนต้องกินข้าวแล้วข้าวตุนไว้เถอะ ทุกคนไปซื้อข้างนอกผมมั่นใจราคานี้ไม่มีนะครับของผมไม่เคยขายราคานี้ ให้ เอฟ ซี เฉพาะที่ดูผมอยู่เท่านั้น นะจ๊ะอ่ะโอเคน้องเมย เก้าโมงครึ่งแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะต้องออกไปลุยออกไปปฏิบัติภารกิจต่อแล้วจ้ะเดี๋ยวเก็บไว้อ่ะทุกคนกดติดตามไว้อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้มาอีกหรืออาจจะเป็นวันมะรืนมาอีกเดี๋ยวจะหาวันมาอีกทุกคนจะหาวันเร่งมาอีกถ้า เอฟ ซี อยากได้ข้าว ทุกคนอยากให้มาบ่อยๆไหมถาม เอฟ ซี ก่อนอยากให้มาไลฟ์บ่อยๆไหมครับ เอาใครกดสั่งซื้อมีคนกำลังกดสั่งซื้ออยู่เนี่ยตอนนี้มีคนกำลังรีบไปกดสั่งซื้ออยู่เนี่ยเห็นเลยเนี่ยมันขึ้นบอกอยู่ กำลังหกเจ็ดคนกำลังวิ่งเข้าไปรีบสั่งซื้อเนี่ยอยากให้มาบ่อยๆไหมจ๊ะ นี่ภายในห้านาทีสั่งสองแล้วเขาบอกมาบ่อยๆเดี๋ยวผมจะหาของอย่างอื่นมา support เอฟ ซี ด้วย นะเดี๋ยวจะหาของอย่างอื่นมา support เอฟ ซี ตอนนี้กำลังลองพัฒนาของอย่างอื่นครับเพื่อมาให้ เอฟ ซี ฮะหมดแล้วเหรอ จริงเหรอ มาบ่อยๆเดี๋ยวจัดให้นะครับรีบสั่งนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะเร่งให้ ข้าวเหนียวจะเร่งให้สั่งไปสามแล้วค่ะขอบคุณมาก น่ารักมากเนี่ย เอฟ ซี อยากสนับสนุนอยาก support ผมใครได้ข้าวแล้วผมฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักทุกคนช่วยไปรีวิวให้ผมด้วยนะครับนะเราอุตส่าห์มาเป็นโนหนึ่งของ TikTok แล้วนะขอบคุณมากเลย นะครับ เห็นไหม เดี๋ยว วัน พรุ่งนี้ถ้ามีเวลามาอีกนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะเดี๋ยวผมต้องรีบออกไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นชายแดนต่อขอบคุณทุกคนที่รักกันขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รักกันนะรักทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเจอกันบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายนะ